พ่อกับแม่เป็นหนี้เกือบเจ็ดหมื่นป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่าคือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะสวัสดีค่ะชื่อดาวนะคะเป็นคนไทยใหญ่ค่ะเข้ามาไทยตั้งแต่อายุ15ค่ะช่วงแรกก็คือมาทํางานก่อสร้างอยู่กับญาตินะคะพอหลังจากนั้นก็เข้ามากรุงเทพค่ะก็มาทํางานแม่บ้านค่ะทํางานแม่บ้าน10กว่าปีตอนที่ไปทํางานแม่บ้านก็คือทําทุกอย่างต้องสาก,กันเกงนเสื้อนทยทำหมดค่ะค่าแรงก็ได้แค่300นะคะเวลาไปสมัครงานที่ไหนก็มีคนพูดกับ เราว่าตัางเด้านะคะเอาตรงๆก็น้อยใจนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนน่ะแต่ทำไมได้ดแลวความ ไม่เท่าเทียมกันเลยที่บ้านพ่อกับแม่เป็นเป็นนี่ถ้าเป็นเงินไทยก็คือประมาณเกือบเจ็ดหมื่นเป็นแม่บ้านหนูไม่มีปัญญาที่จะมาหาขึ้นหรอกมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูก็ป่วยป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่าตั้งตัวเป็นแผลเป็นเม็ดทั้งตัวเลยค่ะถ้าเป็นที่ได้เขาน่าจะเรียกว่างูสวัดแล้วก็ไปโรงพยบบาบาลเขาก็ไล,ล่เรากลับบ้านไม่มีตังค์ให้พ่อแม่แล้วก็ไม่มีเงินเดือนเลยพอหนูเริ่มหายประมาณสองวันก็ไปเดินเจอดอกิม้บนอินเทอร์เน็ตก็เลยตัดสินใจโหลดแอปเข้าไปเรียนดู ก็ไปเจอบอสกุมภาเป็นคนแรกหนูก็เลยตัดสินใจทาทำสองหล้วแรกได้ไปประมาณ4ี่กว่าหนูก็เลยคิดว่าเออได้เยอะกว่างานประจําที่หนูทําอยู่หนูก็เลยตัดสินใจลอาออกจากงานค่ะทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็คือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะ มีทองสะสมประมาณ10บาทบอสก็พาไปทําหน้าก็ดีใจค่ะที่หนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อันนี้คือรายได้รวมของดาวนะคะประมาณ6เดือนได้ไปประมาณเกือบ8ปดแสนแล้วนะคะขอบคุณบอสขอบคุณระบบดอปริสขอบคุณทุกๆอย่างถ้าไม่มีดอปริสวันนี้หนูก็ล้างห้องน้ําเหมือนเดิมค่ะ